ฝ่ายแบงก์ชาติหรือฝ่ายการเมืองเนี่ยเขาประเมินด้วยตัวเลขไม่เท่ากัน หรือความเชื่อไม่เหมือนกัน หรือแนวคิดไม่เหมือนกันกันแน่
ทั้งสองนะครับเพราะว่าเถียงกันใช่ไหมเขาบอกว่าเนี่ยบริโภคดีแล้วเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจดีไม่ต้องไปกระตุ้นแล้วใช่ไหมครับปล่อยไปก็ดีแล้วดอกเบี้ยนโยบายก็ไม่ได้เห็นทำให้คุณ จี ดี ไม่ได้เห็นทำให้การบริโภคไม่โต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะฉะนั้นดอกเบี้ยนโยบายก็ดีแล้ว ฉะนั้น รัฐบาลไปทำแต่เรื่อง supply side แล้วกัน
ครับ
ไปดูแล้วกันว่าจะจะ up skill re skill ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมรัฐบาลทำในสิ่งที่อยู่ใน mandate
ใช่
ของรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
ใช่ครับ คือคือถ้าดู ดูท่าทีของแบงก์ชาติเขาจะบอกว่าทุกอย่างที่เขาทำเนี่ย สนับสนุนการบริการฟื้นตัวเศรษฐกิจแล้วนะดอกเบี้ยนโยบายที่ สองจุดห้า เนี่ยไม่ได้ปิดกั้นการฟื้นตัวเลยใช่ไหมครับซึ่งซึ่งบางคนรวมทั้งผมเนี่ยจะไม่เห็นด้วยเพราะผมเห็น
ครับ
เงินเฟ้อมันลงแรงมาก
อืม
เพราะฉะนั้นพอเงินเฟ้อลงแรงเนี่ยดอกเบี้ยจริงมันขึ้นแรง
อืม
อืม
นะครับต้นปีที่แล้ว สมมติว่าเดิมเขาไปเถียงกันว่าไปดูเงินเฟ้อไม่ได้ต้องไปดูเพราะว่ารัฐบาลไปอุ้มค่าพลังงานผมก็ดูผมดู core inflation หรือเงินเฟ้อพื้นฐานเงินเฟ้อพื้นฐานต้นปีที่แล้ว สามเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
ตอนนี้เหลือหนึ่งเหลือแค่จุดห้าฉะนั้นเงินเฟ้อเนี่ยมันลงไปจากสามเป็นจุดห้าก็คือลงไป
อืม
สองจุดห้า
อืม
ดอกเบี้ยดอกเบี้ยนโยบายขึ้นจาก หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดสองห้า มาเป็น สองจุดห้า ดอกเบี้ยจริงเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้นเยอะมากด้วยสี่กว่าเปอร์เซ็นต์จริงไหม
อืม เพราะว่าอัตราเงินเฟ้อตกฮวบขนาดนั้น
เยอะนะครับ เงินเฟ้อพื้นฐานนะเงินเฟ้อพื้นฐานลงนะครับเงินเฟ้อพื้นฐานเนี่ยลงไป
อ่าอ่า
สองจุดห้า
ครับ
ดอกเบี้ยนโยบายขึ้นไป หนึ่งจุดสองห้า
ฮะ
ครับก็เกือบ สี่เปอร์เซ็นต์
อืม
ที่ที่นี่ที่รายงานว่าตัวเลขอัตราเงินเฟ้อติดลบสามเดือนติดต่อกันเนี่ย
เหตุผล
ฮะ
ที่เขาบอกว่าเข้าสู่ภาวะเงินเฟ้อทางเทคนิคอันนี้เป็นเงินเฟ้อเดือนต่อเดือนใช่ไหมที่ที่เขาโขนหรือปีต่อปี
ไม่ ทั้งทั้งเดือนต่อเดือนและปีต่อปีมันมันมีคือคือไปดูไปไปดูจริงๆแล้วใช่เจอทั้ง month on month และ year on year เลย
ซึ่งเขาบอกสามเดือนติดต่อกันคือเงินเฟ้อปกติไม่ใช่พื้นฐาน ซี พี ไอ
ใช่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 
อ่าอันนี้สามเดือนติดต่อกัน
รวมพลังงาน
ใช่
แล้วอันนี้คืออันนี้คือเริ่มฝืดจริงแล้ว
คือ ใช่ตรงนั้นอ่ะใช่ไปแล้ว
อ่า ครับ
ไอ้เงินเฟ้อเงินเฟ้อตรงคอเนี่ยตรงพื้นฐานเนี่ยมันก็เริ่มร่อแร่ร่อแร่แล้วเพราะว่ามันออนมันมันแทบจะไม่โตเลยเหมือนกันเนอะมันโต ศูนย์จุดศูนย์ อะไรอย่างเงี้ย คือมันหมิ่นเหม่มากเลยซึ่งเวลาเงินเฟ้อมันหมิ่นเหม่แบบเนี้ย
อืม
คุณต้องรู้สึกนิดนึงดีว่าเฮ้ยเศรษฐกิจมันคงโตไม่ดีเงินเฟ้อมันถึงเริ่มติดลบเยอะๆ
งั้น หมายความว่า คือถ้าเป็นคุณศุภวุฒิอยู่ในกนง.คุณศุภวุฒิเนี่ยลดลดดอกเบี้ยไปตั้งแต่ ปีที่แล้ว
เป็นผมผมก็จะถามว่าตอนขึ้นดอกเบี้ยขึ้นไปทำไมเพราะว่าตอนนั้นเงินเฟ้อมันฮวบลงอยู่แล้ว
อ่า อืมอืม
นึกออกไหมครับ
อืม
คือคือตั้งแต่แรกด้วยซ้ำไป
อืม
คือเงินเฟ้อมันลงอ่ะพอเงินเฟ้อมันลงไปแล้วเนี่ย
อืม
ดอกเบี้ยจริงมันขึ้นโดยโดยธรรมชาติอยู่แล้วไงเพราะว่าดอกเบี้ยคุณอยู่ที่เดิมเนี่ยพอเงินเฟ้อมันลงดอกเบี้ยจริงมันก็ขึ้นอยู่แล้วอ่ะ
โอเคโอเค
ใช่ไหมครับ
อืม
เหตุผลว่าเก็บกระสุนไว้ พอได้ไหมฮะ
เอ่อโอเค สมมติว่าเก็บกระสุนไว้ แล้วสมมติว่ากลางกลางปีนี้เศรษฐกิจแย่จริงๆนะครับ
อืม
แล้วพอคุณเห็นอ่าคุณใช้กระสุน ปัญหาของผมคือว่า นโยบายการเงินเนี่ย impact lag นะครับ หรือช่วงเวลาที่ ผลจากนโยบายมันได้ผลจริงๆเนี่ยมันประมาณ สิบสอง เดือน คือถ้าแบงก์ชาติเริ่มรู้ว่าต้องลดดอกเบี้ยตอนเดือนมิถุนาของปีนี้ ประโยชน์ของการลดดอกเบี้ยเนี่ยมันจะไปได้ประโยชน์สักโน่นเนี่ยมิถุนาปีหน้า
อืม
ไอ้ระหว่าง สิบสอง เดือนเนี่ย มันยังไม่ได้ผลเท่าไหร่
อืมอ๋อ
อืม
ฉะนั้น
คือมันมันช้าไปอยู่ดีกว่ากว่าจะมีผลถ้าลดดอกเบี้ย
ใช่
อืม
ด้วยด้วยเหตุผลนั้นนั้นเนี่ยเวลาดูแบงก์ชาติต่างๆเนี่ยเขาจะระวังมากนะครับแบงก์ชาติที่อเมริกาพูดชัดเลยเขาจะระวังมากว่าเขาต้องพยายามดูว่า เฮ้ยในอนาคตมันจะเป็นยังไง แล้วนโยบายการเงินต้องปรับเพราะ Impact lag เนี่ยมันมีสูง
อืมอืม
แต่ผมคิดว่าทัศนะของธปทเนี่ยคือเขาระวังในอีกด้านหนึ่ง
อืม
ก็คือว่าเขาไม่ต้องการ ahead of the curve ในการ pro growth เขาคือเขาต้องการ behind the curve พูดง่ายๆก็คือหมายความว่าเขา คือมันมีความเชื่อว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะรอเฟดเนี่ยขยับก่อนหันก่อนเดือนกรกฎาคม แล้วก็อย่างเร็วเนี่ยผมเพิ่งอ่านของที่ ยู โอ บี หลายหลายสำนักเขาวิเคราะห์คืออย่างเร็วเนี่ย ก่อนสิ้นปี คือผมเชื่อว่าแบงก์ชาติเขาเล็งว่าจะลดกลางปีคือเขาไม่ต้องการคือเขาไม่ต้องการเขาทำในสิ่งที่ตรงข้ามกับที่คุณสุวุฒิบอกก็คือว่าเขาต้องการ behind the curve ตรงนี้เพราะว่าเขาไม่ต้องการ pro growth เขาต้องการ pro stability คือ คือเป้าหมายคือเสถียรภาพไม่ใช่ growth ก็เลย
คือคือเสถียรแต่แต่ไอ้เสถียรภาพอันนั้นเนี่ยนะครับในเชิงวิชาการเนี่ยมันยิ่งผมคิดว่ายิ่งต้องนั่งนั่งคิดให้ดีนะครับ คุณปลื้มบอกว่า เรายังไม่ลดดอกเบี้ย เพราะว่าเฟดยังไม่ลด
อืม
เหมือนกับว่านี่คือความเชื่อว่าเขาเขารอค่อยๆขยับกลางปี
โอเค ที่บอกว่าอย่างนั้นเพราะกลัวว่าส่วนต่างดอกเบี้ย เดี๋ยวมันจะถ่างเกินไป แล้วเดี๋ยวจะเกิดเงินไหลออก
อืม
อือฮึ
โอเค มีนักวิชาการหลายคนพูดแบบนี้ว่าลึกๆแบงก์ชาติกลัวนี้
อืมอืมโดยที่เขาไม่พูดตรงๆ
คราวนี้แต่ โดยเขาไม่พูดตรงๆ แล้วเขาไม่เคยพูดตรงๆ ย้ำนะครับ แบงก์ชาติไม่เคยกล้าพูดตรงนี้
อ่าแต่
อืม
ถาม
ว่าเขาเขา play safe เรื่องนี้เฉยๆหรือเปล่าอะไรเงี้ย
แต่แต่ปัญหาคืออย่างนี้ถ้าถ้าเป็นตรงนั้นนะครับ อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ยิ่งใหญ่กว่าเยอะเลยนะครับ
อ่า
ในหลักการเป็นอย่างนี้ แบงก์ชาติเขาบอกเขา inflation targeting แปลว่าเป้าหมายคือเงินเฟ้อในประเทศไทย
อืม
กลไกในการทำให้เงินเฟ้อมันมันอยู่ในเป้าคือดอกเบี้ย นโยบายคือในหลักการนะครับง่ายๆ คุณมีหนึ่ง objective
อือฮึ
คุณก็ต้องมีอย่างน้อยหนึ่งอย่างน้อยหนึ่ง instrument ถ้ามีหลาย instrument ได้ก็ดีแต่มันไม่มีมีอยู่อันเดียวคือดอกเบี้ย คราวนี้ ถ้าอย่างที่คุณปลื้มว่าแบงก์ชาติยอมรับว่า instrument อันเนี้ย มันไม่ independent มันไปขึ้นอยู่กับแบงก์ชาติอเมริกัน
ไม่ได้
อันนี้ไม่ได้เลยนะเพราะฉะนั้นถ้าอย่างนั้น
โอเคโอเคแต่เขาไม่พูดอย่างนั้นอ่ะเขาไม่พูด
ถ้างั้น inflation targeting regime ของแบงก์ชาติจะ break down ทันที เพราะว่าคุณไม่มี independent instrument ที่ achieve ไอ้ objective อันนี้
แต่พูดจริงคือ inflation targeting ในรอบนี้อ่ะมันถ้าจะจะเอาวาระให้ให้เงินเฟ้อมันควบคุมได้เนี่ย มันสำเร็จแล้ว เพราะฉะนั้นดอกเบี้ยควรลดได้แล้วใช่ไหมนี่คือ argument หลัก
มันยิ่งกว่าสำเร็จนะครับ
อ่ามันมันฝืนละอ่ามันฝืนละโอเค
มันดูท่าทาง มันยิ่งกว่าสำเร็จนะครับ แล้วก็ดีไม่ดีเนี่ยแบงก์ชาติจะต้องคิดในระยะกลางระยะยาว เพราะว่าในประเทศที่เกิด aging ทุกประเทศยกตัวอย่างเช่นที่ญี่ปุ่นเนี่ย aging จะทำให้ดอกเบี้ยที่เราเรียกว่า neutral interest rate คือดอกเบี้ยที่เป็นกลางที่ไม่ทำให้เศรษฐกิจฟื้นหรือไม่ฟื้นเนี่ยมันต่ำลงไปเรื่อยๆ เพราะ demand มันลง
อืม อืม
นี่ถ้าแบงก์ชาติยังไปนึกว่า neutral interest rate มันสูงแล้วไปตั้งไว้ที่ตรงนั้น แต่มันไม่ใช่มัน tight เกินไปเนี่ย มันจะเป็นตัวกดเศรษฐกิจด้วยซ้ำ
คือสองจุดห้าอ่าไม่ควรจะเป็น neutral interest rate ก็คือนี่นี่ไม่ควรจะมัน tight เกินไป คือมันสูงเกินไปที่จะทิ้งไว้นานขนาดนี้
คือ สองจุดห้า เนี่ยมัน neutral real neutral หรือเปล่าไม่รู้มันขึ้นอยู่กับดอกเบี้ยขึ้นกับเงินเฟ้อจริงไหมครับ
โอเค
สมมติว่าเงินเฟ้ออยู่ที่ หนึ่ง
โอเค
แบงก์ชาติลึกๆก็นึกว่า neutral อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า
ได้ได้อ่าอย่างนั้น
แต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่ล่ะ เกิด neutral อยู่ที่ หนึ่ง ล่ะ เราไปตั้งไว้ หนึ่งจุดห้า เนี่ย มันจะกดเศรษฐกิจนะ
ครับที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยซึ่งอาจารย์ก็ได้ไป เอ่อร่วมแบบเอ่อร่วมงานในระดับที่แบบ brainstorm แลกเปลี่ยนความคิดเห็นด้วยกัน ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นแนวแบบเคนอันนี้ Keynesian ไหมแบบที่มันเป็นแนว Keynesian แบบนี้หมดไหม คือมันคือเหมือนกับว่าผมรู้สึกว่าตอนนี้มันเหมือนกับมันแยกส่วนกันอ่ะมันมีคนซึ่งอยู่ในหน่วยงานราชการ ซึ่งเขาคิดอีกแบบหนึ่งหรือบางทีอยู่ที่ทปทเสร็จแล้วที่เพื่อไทยอ่ะเป็นแนว pro growth pro Keynesian แบบนี้หมดเลยมัน มันทำไมถ้ามันเกิดอะไรขึ้นทำไม ทำไมมันเหมือนมันแยกกันอยู่แบบเนี้ยแล้วก็ ถึงเวลาเนี่ยพรรคนี้มาทีไรเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นชื่ออะไรเนี่ยก็จะมาแบบโอเค เราให้แล้วฝ่ายฝ่ายที่รอบคอบเรื่องวินัยการเงินการคลังเขาบอกอ่าไม่ให้ ผมอันเนี้ย ดีเบตเนี้ย
อ่า
มันมีมา ยี่สิบ ปีมากกว่า ยี่สิบ ปีแล้วในประเทศเนี้ยและส่วนใหญ่มันเป็นแนวแนวรบเดิม
ครับ
ใช่ไหมแบงค์ชาติมายังไง สภาพัฒน์มายังไงเสร็จแล้วเนี่ยทีมคลังทีมนายกเนี่ยจากไทยรักไทยพลังประชาชนเพื่อไทยมายังไงอาจารย์ศุภวุฒิก็แนว liberal ถูกมองว่าเป็นสายซึ่งเห็นอกเห็นใจฝ่ายฝ่ายฝ่ายที่เห็นต้องการแจกคือมัน มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะทำไมผมรู้สึกมันแยกกันอยู่แบบนี้อาจารย์ get ผมไหมคือแบบ
เข้าใจ เข้าใจเห็นด้วยเห็นด้วยเป็นเป็นคำถามที่ตอบยากนะครับ
อ่ามัน อ่า
แต่ว่าสรุปเร็วๆก็คือว่าแบงก์ชาติเนี่ยนะครับเขาคิดว่าปัญหามันอยู่ที่
ฮะ
supply ใช่ไหมครับ
อ่า
ก็คือเออต้องลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานต้องอัปเกรดต้อง
อืม
upskill reskill ประชาชน
อืม
ต้องเออแก้ไขเรื่องกฎเกณฑ์ยุบยับต่างๆ ที่มันเป็น constraint ด้าน supply ถ้าแก้ตรงนั้นพับเนี่ย
ครับ
ไม่มีปัญหาเลยเพราะ demand มีอยู่เยอะ ใช่ไหมครับเขาไม่ได้คิดปัญหาอยู่ที่ demand เขาพูดทุกวันว่าดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยอยู่ในระดับเหมาะสมแล้ว
อืมอืม
เพราะฉะนั้นไม่ได้เป็นตัว ปิดกั้นการฟื้นเศรษฐกิจถ้าจะไปฟื้นเศรษฐกิจระยะยาวจริงๆคุณต้องไปแก้เรื่อง supply
อืม
ผมเนี่ยจะเถียงว่าเอ๊ะไอ้ demand มันก็ดูไม่ค่อยดีนะจากดูตัวเลขและระยะเรื่องเรื่องสั้นต่างๆ แล้วก็อีกประเด็นที่สำคัญคือมีบางตัวนะครับตัวแปรบางตัวที่มันอิงทั้ง demand และ supply เช่นโดยเฉพาะยิ่งการลงทุน
อืม
การลงทุนระยะสั้นเป็น demand สร้างสร้างโรงงานสร้างงานระยะสั้นก่อสร้าง
ครับ
แต่ในระยะยาวการลงทุนคือการขับเคลื่อนให้ในอนาคตมีกำลังผลิตมากขึ้น
โอเค
โอเคฉะนั้นดอกเบี้ยเนี่ยมันต้องให้ ไม่เป็นตัวที่ จำกัดการลงทุน
ฮะ
ใช่ไหมครับ
ครับ
เขาจะพยายามกดเรื่องการบริโภคเขากลัวเพิ่มมากไปแล้วแต่ดอกเบี้ยเนี่ยมันกระทบการลงทุนด้วยเราก็รู้นี่ว่าเวลาเราเราทำการลงทุนเนี่ยเราคำนวณ return เนี่ย ตัวที่สำคัญที่สุดคือดอกเบี้ย
อืม
ฮะ
จริงไหมครับ
อืมอืม
ถ้าระยะสั้นดอกเบี้ยมันสูงเกินไปมันอาจจะทำให้ animal spirit หรือความต้องการลงทุนเนี่ย ไม่เอาดีกว่า
เออ
อ่า
ใช่ไหมครับโดยเฉพาะยิ่งถ้า demand ลึกๆแล้วมันดูระยะสั้นมันดูค่อนข้างจะแย่
ครับ
อย่างเงี้ย คือคุณจะไปปิดกั้น การ ฟื้นเศรษฐกิจผ่านการลงทุนได้เหมือนกันนะ
อืมงั้นงั้น
ถ้านโยบายคุณไม่เหมาะสม
งั้นงั้นแสดงว่าคุณศุภวุฒิมองว่าแม้กระทั่งการการที่บอกว่าดอกเบี้ยควรจะลด เนี่ยมันสอดคล้องกับการสร้าง animal spirit ในการที่จะ จับจ่ายใช้สอยโดยการแจกหนึ่งหนึ่งหมื่นบาทดิจิทัลมันมันเป็น pro growth policy ที่ ไปพร้อมๆกัน เพื่อดันให้เศรษฐกิจมันมันฟื้นตัว
เอาถามตรงกันข้ามดีกว่า
อืม
ถ้าไม่มีนโยบายพวกนี้เลยเนี่ย นักลงทุนเขา have what to look for
อืม
อืม
คือมีอะไรให้เขาแบบโอ้โหประเทศนี้เฮ้ยมันมีน่ะ
อ่าอ่า
นะครับแต่แต่ฝ่ายโน้นเขาก็จะเถียงว่าอันนี้มันไม่พอหรอกเพราะว่าอันนี้มันชั่วครั้งชั่วคราวแต่ผมคิดว่ามันต้องมีนโยบายอื่นแน่นอนมาขับเคลื่อนอย่างเช่นที่รัฐบาลเขาก็พยายามไปเชิญ
อ่าอ่า
นักลงทุนต่างประเทศเข้ามา
อืม
ซึ่งบางคนก็บอกว่าถ้างั้นต้องให้มี พลังงานที่เป็น zero emission นะ
ครับ
อ่าแต่นั่นมัน
ใช่ไหมครับ
เอฟ ดี ไอ รายใหญ่มันคนละเรื่องกับ Animal Spirit ที่ที่
ก็ก็ แต่แต่แต่มันแต่มันก็มีมันก็มี
ก็มีซอฟต์พาวเวอร์ไง
sentiment impact
ฮะ
อืมฮึ
และรัฐบาลก็รู้ว่าโอเคเดี๋ยวเราจะต้องไปเร่งการผลิตพลังงานที่ไม่ได้ปล่อยคาร์บอนนะอย่างเช่นโซล่านึกออกไหมมันเริ่มมีผลกระทบเป็นช่วงๆรัฐบาลเองก็ต้องลงทุนเรื่อง พลังงานที่ไม่ได้ทำให้เกิดคาร์บอนดึงเอาพวกนี้เข้ามาพวกนี้เข้ามาทำให้เกิดความมั่นใจอ่าทั้งนู้นเราก็เรากระตุ้น domestic demand ด้วย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกอย่างมันก็จะขับเคลื่อนให้มี story ในการมาลงทุนในประเทศไทย
และแล้วเศรษฐกิจมันจะโต
ใช่แล้วพอโตคราวเนี้ย
ทีนี้
หนี้เนี่ยมันก็จะดู manageable มากขึ้นเพราะว่ารายได้มันชักเริ่มโตเร็วกว่าหนี้
ครับ
อืม